เจ้าวราวงเธอพระองค์เจ้าศิลปภพาจุธาภรทรงเล็งเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์ชุมชนท้องถิ่นและศิลปะวัฒนธรรมไทยรวมถึงโบราณสถานโบราณวัตถุาศาสนสถานต่างๆซึ่งเป็นมรดกอลัมค่าคู่ประเทศชาติบ้านเมืองที่ทุกคนควรอนุรักษ์สมบัติของบรรพบุรุษไว้เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ตระหนักในแก่นแท้ของตนและเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ด้วยพระปณิธานอันมุ่งมั่นที่จะนำความรู้ที่ทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาภาพพิมพ์เกียรตินิยมอันดับสองคณะจิตกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรและระดับปริญญาโทสาขาศิลปะไทยภาควิชาศิลปะไทยมหาวิทยาลัยศิลปากรมาปฏิบัติภักกรณียกิจเพื่อจเจริญรอยตามพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนาธาิเบศมหาภูม มิพลนดุลเจเดกมหาราชบรมนาถบพิษและสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างขวัตบวรคาาติยาราชนารีในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาประเพณีอันุดงามตลอดจนศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาติให้ดำรงคองอยู่คู่ชาติบ้านเมืองสืบไปวัดทาราทิชาพชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งโครงการในพระดำริ ที่สรงตั้งพระไยโบูรณปฏิสังขรณ์โดยตั้งพระไทยจะเขียนภาพจิตกรรมฝาผนังเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิผลอดุลยจเดชมหาราชบรมานาถบพิตรโดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับรัชกาลที่9พุทธประวัติบทพระราชนิพนเรื่องพระมหาชนกโดยเฉพาะเรื่องบุคคลเปรียบด้วยน้ำเจ็ดจำพวก จึงเป็นแรงบันดาลพระไทยให้ส่งนำมาส,สาร้างศาลสืบทอดพระาชปณิธานจริงๆวัดนี้ค่ะ,ะไม่ได้เป็นวัดมาก่อนเป็นสถานปฏิบัติธรรมค่ะ,ะหนูตอนนั้นหนูทำทีสิต์ตอนปีห้าค่ะแล้วก็ตอนนั้นมาทำบุญดยบังเอิญเลยค่ะแล้วก็มาพบที่นี่เอาแล้วก็จริงๆแล้วพื้นที่มันสวยอะค่ะคือวัด ตัวสถานปฏิบัติธรรมนี่อยู่บนเนินพอดีแล้วก็มีบ่อน้ําทิพด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถามไปทามาก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ท่านครูบาธรรมชัยเป็น,ปนผู้สร้างซึ่งท่าน,เ,นเป็นหนึ่งในเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในเชียงใหม่นะคะหนูก็เลยขออนุญาตได้คุยกับทางวัดทุ่งหลวงซึ่งเป็นเค,เครือของที่นี่ค่ะเพราะว่าครูบาธรรมชัย,ยท่านอยู่วัดทุ่งหลวงมาก่อนแล้วก็ ท่านมาทําที่นี่เป็นที่ปฏิบัติธรรมหนูก็เลยได้มาขออนุญาตว่าถ้าหนูจะทําจิตกรรมฝาผนังเนี่ยภายใต้เรื่องพระมหาชนกเนี่ยของหล่อเก้าเนี่ยเป็นที่สิทธิ์แต่ว่าทําที่เนี่ยเป็นวัดเลยด้วยเขาเนี่ยทำเป็นวัดเลยแล้วก็ทําเป็นวิหารคือทางสร้างบุญเลยได้ไหมพระท่านก็บอกว่าโอเคหนูก็เลยบอกว่าเออได้ก็ทํามาทีนี้อ่า อาจารย์เฉลิมชัยโคศิิพัฒน์ซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปินที่เขียนอยู่แล้วเขียนภาพถวายท่านอยู่แล้วค่ะหนูก็ปรึกษาท่านอาจารย์เพราะอาจารย์ก็เป็นอาจารย์หนูอย่แล้วด้วยก็เอามาดัดแปลงในโทนอย่างที่เห็นนะคะเป็นโทนสีแล้วก็ศิละปะในรูปแบบของล้านนาผสมกับงานทีสิธิ์ของหนูอีกอันหนึ่งที่ปอตีหรืที่เวินจักรราศีเป็น,กเ,ปนเกี่ยวกับ ความเชื่อทางปีเกิดและจาัก,การราศีของล้านนาค่ะที่เห็นทางด้านบนก็จะมีพระราชประวัติด้วยตรงหน้าประตูทางด้านหน้าของหนูเนี่ยค่ะแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยเป็นเรื่องของพระหมาชนกเกี่ยวกับคนกับน้ําน้ําคนจะไปเพ่กับน้ำอะค่ะแล้วก็ค่อยๆขยายโครงการมาเรื่อยๆจนถึงบัตรนี้ก็มีพระประทานคือจะมีซิกเนเจอร์ ที่อีกร้อยพิพัณฑ์ปีไปเนี่ยคนจะได้รู้ว่าวัดนี้สร้างเอาไว้เนี่ยในรชัชสมัยของรชัชกาลที่9ค่ะและเ,เป็นที่ประจักษ์ในรุ่นหลังๆต่อๆไปว่าท่านทำอะไรไว้บ้างโดยทุกครั้งที่ส่งงานส่งลงพื้นที่เก็บรายละเอียดด้วยพระองค์เองและส่งสำรวจพบว่า อาคารของวิหารอยู่ในสภาพทุดโทมพื้นผนังไม่สามารถรักษาสภาพของภาพจิตรกรรมไว้ได้จึงทรงให้บูรณะวิหารใหม่แต่ยังทรงโครงสร้างอาคารเดิมไว้ที่มีมนเสนในรูปแบบศิลปะล,ล้านนาไทยร่วมสมัยนอกจากทรงบูรณะวิหารแล้วยังทรงมีพระดำริปรับภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบวัดทั้งหมดด้วย นอกจากนี้ยังทรงจัดสร้างพระพุทธ,ธปฏิมาสิริพานิยมิตรถวายเป็นพระราชกุศลและทรงบรรจุวัตถุมงคลในฐานพระณวิหารวัดทาราทิพชัยประดิษฐ์ด้วยทรงเมีพระประสงค์ที่จะให้วัดเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนและกลายเป็นวัดตัวอย่างให้คนในชุมชนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอันเป็นแนวทางในการพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองที่สําคัญ ทรงคำนึงถึงข้อมูลที่แท้จริงในชุมชนด้วยความใส่พระไทยและทรงนำข้อมูลมาจัดทำแผนการดำเนินงานในแต่ละโครงการซึ่งแต่ละผลงานของพระองค์จะสอดแทรกความรู้การปลูกจิตสำนึกคนในท้องถิง่นให้รู้จักหงแหนรักษาสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างขึ้นมาเพื่ออนุชนรุ่นหลังทั้งนี้พระกรณียกิจ ในการทำนุบำรุงอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมการอนุรักษ์โบราณสถานโบราณวัตถุหรือประเพณีของแต่ละท้องถิ่นล้วนแล้วแต่ก่อเกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมทั้งสิน้นโดยแต่ละโครงการในพระดำริจะดำเนินงานภายใต้กองทุนพระเจ้าวราวงเธอพระองค์เจ้าสิริาพาุฑาภรทรงเป็นองค์ประธานกรรมการบริหารจัดตั้งกองทุนและเปิดโอกาส ให้ผู้มีใจรักในการอนุรักษ์ศิลปะไทยได้ร่วมบริจาคสิ่งของสมทบทุนเพื่อนำไปใช้ในการทํานุบำรุงศิลปกรรมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าอยู่คู่ประเทศชาติบ้านเมืองสืบไป